สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไอ้จำซิ่งครับผมไปเดินทางไกลก็ โอ้เซลฟี่อีก เท่าแก่ยืนคุมแล้วเนี่ยเท่าแก่เท่าแก่ส่งผมไปไหนเนี่ย
ไปกัมพูชา
กัมพูชา
นั่นแหละชายแดนลาวแหละ
ใช้ใช้ได้ลาว
กัมพูชาชายแดนลาว
สุดได้ ไปครับแล้วก็จะเดินทางไปแล้วไปแมมมอส เอา หนทางครับอีกยาวไกลพี่น้อง
เบิกตังค์เห็นเอาตังค์ให้เลย
มอสเบิกตังค์อ่ะ เติมน้ำมันยัง
เห็นแล้ว
เติมแล้วไปจอดนู่น
เดี๋ยวเข้าหาพี่ตาแป๊บ
ฮะ
พี่ตาต้นนู้นเราอยากถ่ายรูป
เออ
นี่ล็อกล้อแล้วป่ะ
ออกแล้ว
เจอกันครับกัมพูชา
เจอกันที่กัมพูชาฝั่งลาวครับเฮ้ยไม่ใช่
ฮะเอาบอก
เออ
โอ้หนักเติม
สามตันกว่าเนาะ เท่าแก่ส่งไปไกลอีกแล้ว <laughs> ร้อนมาก เอฟ ซี นี่เก็บบรรยากาศ แล้ว รถแมมมอสนี่ผมบอกเลยขึ้นได้พอดีมากครับ ถ้ากระบะแคบกว่านี้ แคบกว่าสองเมตรอะหมดสิทธิ์พี่น้อง
ลืมอะไรไหมรถพี่อะ
ไม่ลืมอะไรไม่ลืมอะไรแล้ว
ลืม ตรงตังไว้เป็นหมื่นเป็นแสนนะ
เฮ้ยไม่มีหรอก
แต่ที่ที่คือ
ล็อกแล้ว
คุณล็อกแล้วใช่ไหม
ล็อกแล้ว
ก็จะหลบนะหล่น
หล่นแล้ว
หล่นล้อเนาะ
ไม่หล่นล็อกมันก็รัดโซ่พอดีแหละ
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆไปเอา มอส เอาอะไรมามัดหาง ก็นู่นนะครับเดินทางไกลครับ นู่นแหละกัมพูชาเออ ไปกัมพูชาครับไป
เราเช็คเช็คแล้ว
เออ วันนี้ก็นี่แหละครับไปคู่กัน <laughs> ไปสองคันนี่แหละ วันนี้จะไปวันเดียวให้มันจบครับ ไม่ต้องอะไรละ
ฝาท้ายคอยหาย
ไฟท้ายไฟท้าย <laughs> จุดไหนวะไฟท้าย
เอ๊ะฝาท้าย
ฝาท้ายเออ ไฟท้ายค่ะ ก็เอาไว้นี่แหละครับ เพราะวิ่งใกล้ๆไม่ได้ไกลไม่ได้ออกถนน
เดี๋ยวเขาไปขึ้นเหลือตั้งสองคน
ฮะ
ไอ้ตอนยกขึ้นเหลือตั้งสองคน
เออตัวใครตัวมันแล้วลูกใครรถมันเนาะ
ลากลับบ้าน
<laughs>
คืออย่างนี้ รวม รวม
หึ เอามา
ห่างตั้งเยอะ ห่างตั้งเยอะ เอา
โอ้ครับ ไปเอาสีสาย กลัวจะไปถึงฝั่งเขมรนี่นาน ไปพี่น้องเดินทางครับเดินทางไกล นู่นแหละที่ผมย้ายเจ้ารุ่นสิบไปนู่นแหละพี่น้องเดี๋ยวก็ดูครับว่านางงานไหน ที่กลับมากันตีหนึ่งอ่ะก็ไปนี่ออกนี่เลยวะ
เดี๋ยวแวะไปหาเอาของก่อน ยายไปหายาย
เอาอะไร
ไม่รู้พี่ตาแกให้ไปไหน แกว่าขึ้นรถเสร็จแกให้ไปหาไป
ไปครับสู่ขบวนการเดินทางนู่นเลยครับพี่น้องทางไกลพระพัชัยครับ ก็ไปวิ่งงานต่อครับ น่าจะวันเดียวเสร็จครับผม
วันเดียวเสร็จครับ
อืม
คนเสร็จครับ
คนนะเสร็จครับ อืมแมมมอส ไปกับแมมมอสสองคนครับพี่น้อง
เรามันสายเดินเก็บงานเลย
อืม เราสายเดินเก็บงาน เองระวังอะไรได้ระวังหลังคารถพี่ด้วยแล้วกัน
ราคารถพี่ผมไม่กดผมเสียวแต่ไอ้ท่อรถพี่เนี่ย
มือท่อมันต่ำกว่าหลังคาอีกเหรอ เบียดซ้ายไว้เบียดซ้ายไว้ประคำ
โอ้ไม่โดนหรอก
โดน หลังคาสูงเลย
เชื่อหมอนี่
อ๋อไปวะเอ็งเบรกทำไมโต อ่ะไม่โดนแต่ต้นไม้ขยับ
โอ้ยไปมาเยอะเนาะ
ย้ายรถแต่ละทีนี่ก็ต้องระวังครับสายฟงสายไฟต้องดูให้ดี
ไม่ใช่ไฟต่ำ ชนแล้วล่ะ
ชัวร์ล็อกไปเลย
เรา
เชื่อหมอนี่ไปเลย อี รถไมคโครยังไม่โดนเลย
นี่หรอกเฉียดนิดเดียวอ่ะ
รถไมคโครยังไม่โดนเลยเส้นนี้
เดี๋ยวเห็นกิ่งไม้ก่อน
คืนนั้นนะพี่ขับซูเปอร์เกรดกับหมาถึงบ้านตีหนึ่งอ่ะ
ไปไหนมา
ย้ายรุ่นสิบไปนู่นแหละที่เราจะไปเนี่ย
ที่ไหน
ที่เดิม
ย้ายจากไหนไป
ย้ายจาก อุลเวีย บ้านละเวีย ไปนู่นอ่ะ
อิทาวตี
อู้กว่าจะไปถึงกว่าจะมาถึง ใส่รถไมคโครแล้วมันไปเร็วไม่ได้เด้ ตอนกลางคืนนะมันมองอะไรไม่ค่อยเห็นไง
กินน้ำโค้กไหม
กินตัวเนาะ เฮ้ยกระจกรถพี่โอ้
เอ๊ะ
เองเลย
เขากะอย่างแม่น
กะอย่างแม่นท่า บัวขึ้นมาจบข่าวไอเดมอส
เป็นหลังมันยังน่ามันกระตุกอยู่หลังรถ
ฮะ
เอาอะไร
เบียร์ช้าง
เอา
เบาะ หยอกหยอก ฮ่าพี่น้องไป ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเที่ยวครับเอาแมมมอสไปคันเดียวพอครับ วิ่งปากบ่อครับจ้อๆครับ แมมมอสกำลังซื้อน้ำโค้ก ไปโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ